ฮะอันนี้คืออะไรนะลูก
มันมี มันมีแสง
อ๋อเป็น มีแสง
แล้วอันนี้มันก็มีเสียง อันนี้มันก็ปรับได้
อ๋อ โอ้อันนี้คืออะไรอะวิธีอันนี้คืออะไร
ดูนะ
ฮะ ฮะ
เปลี่ยนได้นี่
หรอ
ใส่กัน
อืม อืม
นี่
อืมอือหือ
แล้วก็มีหลายอันให้เปลี่ยน
อืม
แล้วก็
อือหือ
เดี๋ยวใส่นี้กลับคืน
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนคุณแม่ก่อน
แล้วก็อันนี้เป็นที่วัดความดัน
อืม
อย่างนี้เอาแขนมา
วัดความดันใช่ไหม ไม่วัดความดันเขาต้องวัดใส่แขน
อย่างนี้ แล้วก็บีบบีบ
อือหือ
มีอีกแล้วก็ อันนี้มันก็เปิดได้ มีใส่ดี
แบบอ้าปากใช่ไหม อันนี้เป็น
อันนี้ก็มีเสียง
อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าตรวจ
อันนี้เป็นฉีดยา โอเค
โอเค พอหรือยังลูกพอ